สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ ผมมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ท่ามกลางภาวะวิกฤตของการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้นะครับ เราได้เห็นน้ำใจของประชาชน รวมทั้งศิลปินดารานักร้องต่างๆ ซึ่งได้แสดงตนออกมาเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบกับโรคระบาด ซึ่งในจำนวนนั้นก็มีดารานักร้อง ซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือคุณจ๊ะอาสยาม หรือจ๊ะ สิบสอง เดือน และคุณไดไดอาน่า ได้ออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมเช่นเดียวกัน คืนเดียวถล่มทลาย ผู้ป่วยแห่ขอเตียง จ๊ะไดตั้งทีมงาน สิบหก คน ประสานโรงพยาบาล คืนเดียวผู้ป่วยโควิดแห่ขอเตียง จ๊ะได ถล่มทลาย สองสาวไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตั้งทีมงาน สิบหก คน ประสานงานรับเคส จัดลำดับความสำคัญตามอาการ ติดต่อโรงพยาบาลด้วยตนเอง ไม่ได้ใช้เส้น กลายเป็นจุดศูนย์กลางที่ผู้ป่วย และหน่วยงานต่างๆ จะวิ่งเข้าหา เพราะผู้ป่วยก็อยากได้เตียง หน่วยงานก็กลัวตกหล่น สุดภูมิใจได้ทำเพื่อสังคม เปิดเพจเราต้องรอดใน เฟซบุ๊ก มาได้สองวัน ก็มียอดผู้ติดตามแสนกว่าคนแล้ว สำหรับคู่ซีจ๊ะนงผณีมหาดไทย หรือจ๊ะ สิบสอง เดือน กับไดไดอาน่าจงจินตนาการ ซึ่งทั้งคู่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเป็นอีกช่องทางในการประสานจัดหาเตียงและโรงพยาบาลช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้ได้เข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที โดยจ๊ะได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นการลงมือช่วยเหลือผู้ป่วยหาเตียงในวิกฤตครั้งนี้ว่า จะบอกว่าจริงๆจ๊ะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นในการทำ คือเราโพสต์ในเพจของเราว่ามีสถานที่ สามสิบเอ็ด ที่นะที่ต้องปิดมีอะไรบ้าง แล้วก็มีคอมเมนต์คนเข้ามาขอความช่วยเหลือ สามถึงสี่ เคส เราก็เข้าไปดูทุกเคสได้รับการช่วยเหลือจากที่อื่นๆแล้ว แต่จะมีอยู่ที่หนึ่งที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ เราก็ inbox ไปหาเขา ประสานงานทุกอย่างให้ พอได้ข้อมูลเราก็โทรไปที่ หนึ่งหกหกแปด แต่โทรไม่ติด แล้วก็ไม่มีคนรับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เลยโทรหาพี่ไดว่าพี่หนูมีอะไรให้พี่ช่วย ก็เล่าให้เขาฟัง พี่ไดก็ประสานงานให้ แล้วพี่ไดก็ตอบกลับมาว่าจ้ะได้โรงพยาบาลแล้ว แต่เราต้องช่วยเขาออกเงินในการที่จะเข้าโรงพยาบาลเอกชน แต่สักพักพี่ไดก็โทรมาบอกว่าประสานงานได้แล้ว เพราะเขามีอาการหายใจไม่ออกแล้ว คือจริงๆแล้วการที่เราประสานงาน เราจะต้องประสานงานให้ถูกจุด เราถึงจะได้รับความช่วยเหลือ ก็เริ่มมีเคสเข้ามาเรื่อยๆ พี่ไดเลยบอกว่าเราทำเพจเลยดีกว่า เพจเราต้องรอด feedback ถล่มทลาย ผู้ป่วยเข้ามาขอความช่วยเหลือต่อเนื่องสองวันไม่ได้หลับไม่ได้นอน เคสเยอะมากๆ คนส่งเคสเข้ามาเรื่อยๆเลย ทั้งตัวผู้ป่วยเอง คนที่หวังดี คนที่อยากจะเข้ามาช่วยก็เยอะ คนที่ทำหลักๆคือพี่ไดกับผู้จัดการเขาสองคน ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนแล้วตอนนี้ หลังจากเปิดเพจมาได้สองวัน จนจ๊ะบอกพี่ว่าต้องนอนนะ ทุกคนต้องรอดพี่ก็ต้องรอด แต่ถ้าพี่เล่นอยู่บ้านทั้งวันทั้งคืนแบบนี้จะไม่รอดก่อน พี่ไดแกจริงจังมาก เขาไม่หลับไม่นอนเขาเครียดเป็นห่วงเคส ส่วนจ๊ะจะรับช่วงต่อจากพี่ไดตอนที่เขาหลับ ตอนนี้เรามีทีมงาน สิบหก คน ช่วยดูแล พี่ไดเป็นคนดึงเข้ามา จะมีคนที่เคยเป็นโควิด สิบเก้า มาก่อน เขาจะรู้อาการดี คนที่ประสานงานข้อมูล คนโทรถามอาการ มันเป็นเรื่องหยุมหยิมละเอียดอ่อนมาก มันไม่ได้เหมือนเราโทรคุยกับแฟนคลับ เลยจะต้องใช้คนที่พอจะมีความรู้ทางด้านนี้ จะอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ถ้าอย่างในทีมคัดมาแล้วว่าคนนี้อาการหนัก พี่ไดจะเป็นคนพิมพ์ เราจะเป็นคนโพสต์แชร์ในกรณีที่ทางเรายังช่วยเหลือไม่ได้ จะได้มีทีมอื่นมาช่วยประสานงานให้ เราทำตามกระบวนการทั้งหมด ไม่ได้มีการแทรกแซงหรืออภิสิทธิ์อะไร แต่ละเคสรับเรื่องมาผ่านเรียบร้อยด้วยดี เพราะประสานงานถูกจุด ไม่ได้ใช้สิทธิ์บุคคลสาธารณะทำการช่วยเหลือแต่อย่างใด จ๊ะก็ใช้สิทธิ์ประชาชนคนหนึ่ง ตัวเราเองตอนที่เราไปตรวจโควิด เราก็ไม่ได้ใช้ความเป็นจ๊ะ เราโทรหาทุกโรงพยาบาลก็เต็มหมดเหมือนกัน เช่นเดียวกัน พอมาทำตรงนี้เราก็ไม่ได้เป็นจ๊ะเป็นไดในการติดต่อประสานงานกับหน่วยไหนทั้งสิ้น แต่พอมีข่าวออกไปว่าเราตั้งเพจ คนก็มาโฟกัสที่เพจเรา ผู้ป่วยก็ส่งเคสมาที่เรา แล้วก็มีคนงานในหน่วยงานต่างๆติดต่อมา ผู้นำแต่ละเพจติดต่อมา เหมือนเราเป็นจุดรวมของผู้ป่วย อาจจะไม่ได้มากที่สุดแต่ก็พอมี เขาก็ไม่อยากให้มีผู้ป่วยตกหล่นเหมือนกัน ทางเราก็ทำข้อมูล ทำทุกอย่างไว้พร้อมหมด ตอนนี้โคม่าแล้วนะ ชมไดทำงานละเอียดติดตาม reset ทุกเคส ดีใจได้ช่วยเหลือคนในสังคม พี่ไดและทีมงานของเขามีแผนในการทำงานที่จริงจังมาก เขา reset เคสทุกเคสที่ผ่านมือเขา มีการถามตามหลัง แกตามงานกันจริงจัง ช่วงตีสามตีสี่เขานอนกันหมดแล้ว แต่ก็เป็นช่วงที่จ๊ะทำงานรับช่วงต่อ ความรู้สึกของจ๊ะอยากแรกเลยคือ ดีใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเยอะขนาดนี้ เราเปิดเพจขึ้นมาคิดกันว่าจะเข้ามาประมาณหลักสิบ แต่สองวันที่ผ่านมาเข้ามาถล่มทลาย เราทั้งโทรหาทั้งตอบทั้งพิมพ์แล้ว ตกผลึกกันว่าคนนี้คือเคสที่ต้องหาเตียงให้ด่วนๆ ถ้าหาไม่ได้จะพิมพ์ส่งมาให้จ๊ะช่วยแชร์จาก Facebook จาก ไอ จี จ๊ะอีกที พี่ไดทำทุกอย่าง จ๊ะแค่ช่วยแชร์ ชั่วโมงนี้คนที่เป็นฮีโร่คือพี่ไดนะ ไม่ใช่จ๊ะ เคสหนักที่มาขอความช่วยเหลือคือหญิงตั้งครรภ์ เคสหนักตอนนี้เราช่วยอยู่คือเคสคุณแม่ตั้งครรภ์ แต่ยังช่วยเขาไม่ค่อยได้ ยังต้องรอประสานงานจากหน่วยงานอื่นๆอยู่ ที่ผ่านมาเป็นกำลังเล็กช่วยเหลือประชาชนในทุกวิกฤตอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ได้ทำงานใหญ่ขึ้น เพราะพี่ไดมาเสริมทัพ จริงๆ ตัวจ๊ะออกมาช่วยเหลือประชาชนทุกๆครั้งที่มีเรื่องอยู่แล้ว แต่เราก็เป็นเพียงกำลังเล็กๆ พอได้เจอกับพี่ไดที่เขามีศักยภาพ เลยทำให้กำลังเล็กๆ มันขยายใหญ่ขึ้นมา เลยทำให้กำลังเล็กๆ มันขยายใหญ่ขึ้น ส่วนเพจก็คงจะแล้วแต่พี่ไดว่าแกจะเอายังไงหากจบสถานการณ์นี้ไป นี่คือดารานักร้องที่มีจิตอาสาและน่าชมเชยเป็นอย่างยิ่ง ขอยกย่องชมเชยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ทั้งคุณจ๊ะและคุณได ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ